สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีซีช่อง สาม เวลาประมาณเที่ยงสิบห้าคู่แรกนั้นเป็นขาวผ่องศักดิ์ภิญโญพบกับทางด้านพลายพยัคฆ์นี่มวยไทยที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ คู่ที่สองนั้นเป็นมวยรอบท็อปมันมวยมันพันดุระหว่างเจ้าปออุทัยออาคม พบกับทางด้านสองฝั่งโขงเอฟเอกรุ๊ปที่หนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามเป็นคู่เอกของรายการนั้นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ วัชรพลสิงห์มาวินพบกับทางด้านสิงห์โดมทองมวย หนึ่งหกแปดแปด และคู่ปิดท้ายรายการวันนี้เป็นสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย วันนี้พบกับมวยแทนนะครับเจ้าเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์หรือเจ้าเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์เดิมนะครับที่หนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ นี่เป็นโปรแกรมมวยศึกจ้าวมวยไทยวันนี้มาดูราคาเรทนะครับราคาเรทนั้นคู่แรก ขาวผ่องกับพลายพยัคฆ์ เรทเปิดมาที่ไข่ต่อรองนะครับขาวผ่องพลายพยัคฆ์ไข่ต่อรอง คู่ที่สองนั้นสองฝั่งโขงเป็นต่อที่สองหนึ่งนะครับสองฝั่งโขงเป็นต่อสองหนึ่ง คู่ที่สามสิงห์โดมทองเป็นต่อที่สิบเอ็ดแปดนะครับ สิงห์โดมทองเป็นต่อที่สิบเอ็ดแปดและก็สิงห์วิเศษเป็นต่อสามสอง อีกครั้งนะครับพลายพยัคฆ์กับทางด้านขาวผ่องไข่ต่อรองนะครับสองฝั่งโขงเป็นต่อที่สองหนึ่งสิงห์โดมทองสิบเอ็ดแปดสิงห์วิเศษ สิงห์วิเศษเป็นต่อที่สามสองนะครับเป็นราคาเรทมาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นขาวผ่องกับทางด้านพลายพยัคฆ์มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ขาวผ่องกับทางด้านพลายพยัคฆ์มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สองนั้นปออุทัยออาคมมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับลดอยู่ สองจุดห้า สองฝั่งโขงมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ นะครับขาดอยู่ ศูนย์จุดหก คู่เอกนั้นวัชรพลสิงห์มาวินมาหนึ่งร้อยสามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ลดอยู่ ศูนย์จุดแปด สิงห์โดมทองมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ลดอยู่ ศูนย์จุดแปด เช่นกันนะครับ แล้วก็สิงห์วิเศษนั้นมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดอยู่ ศูนย์จุดสอง เพชรชุมพรมา หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เท่าพิกัดนะครับเป็นน้ำหนักเมื่อเช้า คู่แรกขาวผ่องกับพลายพยัคฆ์สิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สอง ปออุทัยรถ สองจุดห้า สองฝั่งโขงมาขาด ศูนย์จุดหก วัชรพลกับทางด้านสิงห์โดมทองมาเกินคนละ ศูนย์จุดแปด นะครับ สิงห์วิเศษมาลดอยู่ ศูนย์จุดสอง เพชรชุมพรมาเท่าพิกัดนะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ เอส พี เค สองสี่ มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับคู่แรกนั้นขาวผ่องศักดิ์ภิญโญหรือเจ้าขาวผ่องเล็กนครศรีนะครับคู่นี้เคยชกกันมากับพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทยหรือเจ้าพลายพยัคฆ์สตุมานิน มวยจากนครศรีธรรมราชเช่นกันนะครับ เจ้าพลายพยัคฆ์นี่เป็นหลานชายของนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับขุนเข่าปักอก สไตล์การชกก็คล้ายๆกันนะครับ ขาวผ่องเนี่ยอาวุธหนักแรงครับแต่ก่อนนี่เป็นมวยเข่า เข่าในแข็งแกร่งนะครับเดินเสียบเดินแทงแต่ช่วงหลังนี่มี ลูกเหลี่ยมลูกกระตุกฝีมือเข้ามาเสริมนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าพลายพยัคฆ์ตอนนั้นต่อยร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับพลายพยัคฆ์เดินจับเดินตีแต่ว่าเจอเหลี่ยมเจอ ลูกกระตุก ล้มยกละสามครั้งสี่ครั้งก็พ่ายคะแนนไป ไปต่อมาชนะคะแนนเจ้าวิเศษสุขเอ็นนี่มวยไทยพสุดท้ายก็มาชนะคะแนนชนะคะแนนเจ้าเพชรชนชุมชอห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับเจ้าขาวผ่อง ส่วนคู่ชกนะครับพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทย แต่ก่อนนี่ซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับมีรายการก็เก็บขึ้นมาเก็บตัวที่เกตกำธร สามสี่ วันนะครับแต่ไฟนี้เนี่ยมาขึ้นมาซ้อมอยู่ที่เกตกำธรเลยนะครับเป็นหลานชายของนพรัตน์เกตกำธรขุนเขาปักอก ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรศิริโชคเดชเพชรสีทอง แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับขาวผ่องเล็กนครศรีคู่ชกวันนี้นะครับวันนั้นต่อยร้อยสิบสี่ปอนด์ ไฟสุดท้ายก็กลับมานะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรนำชัยนอธนานัท ตัวนี้สูงยาวนะครับตีนซ้ายหนักแรง เข่าแทงลึกแทงแรงนะครับเปิดเปิดมาวันนี้ใครต่อรอง คู่นี้เป็นทีเด็ดของผมเลยนะครับ ใหญ่ยาวกลับมาซ้อมที่เกียรติกำธร ไม่ได้ซ้อมที่ใต้เหมือนเดิมครับรูปร่างสูงใหญ่ ผมให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับพลายพยัคฆ์เอ็ดนี่มวยไทย ส่วนคู่ที่สองนั้นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุระหว่างเจ้าปออุทัยหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับหรือเจ้าปออุทัยออาคม เมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับลดน้ำหนักอยู่ สองจุดห้า ปอนด์ ปออุทัยเนี่ยกลับมาเนี่ยมาชนะน็อกเกียรตินิคมวอเพชรพูนนะครับในมวยเอ็กตรีม ไฟนี้เนี่ยมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมีนะโยธินครับเมื่อเช้าลดน้ำหนักไปเยอะหน่อย นะครับ ลดอยู่กิโลหนึ่ง หมัดซ้ายหนักแรงครับตัวนี้ได้รูปร่างสูงใหญ่แต่ว่าลดน้ำหนักเยอะแล้วก็หยุดไปนาน เจอกับทางด้านสองฝั่งของเอฟเอกรุ๊ปนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรภูตะวันเพชรอะไรซิ่ง ชนะคะแนนเจ้าออร์เกเนียนนะครับแล้วไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรศิริโชคที่เบมยิมนะครับดูเดือดวันนั้นพลิกไปพลิกมา เรทเปิดมาที่สองฝั่งโขงนะครับเป็นต่อที่ สองหนึ่ง เมื่อเช้าสองฝั่งโขงเนี่ยน้ำหนักมาขาดอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนเปาไทยลดอยู่ สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ปอนด์ คู่นี้นะครับเรทเปิดมาที่ สองหนึ่ง ผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ปออุทัยหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับซ้ายหนักแรงรุ่นนับนอกได้นะครับต้นๆอันตราย ท้ายๆค่อยตัวบังทุนเอานะครับ เข้าไปที่ปออุทัยหมูปิ้งอะไรจุงเบยเข้าไปเปิดมาเป็นรอง สองหนึ่ง รุ่นนับน็อกได้ก่อนนะครับสำหรับปออุทัย หมูปิ้งอะไรจุงเบยซ้อมอยู่มินาโยธินครับไฟนี้ เป็นมวยหน้ารองสำหรับผมนะครับดูคู่เอกของรายการนะครับมวยรอบ แชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ วัชรพล สิงห์มาวินหรือเจ้าวัชรพลนี่มวยไทยเดิมนะครับตัวนี้เขาในแข็งแกร่ง ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน โดยมีทางด้านนำศักดิ์น้อยมีกาลันกาวิชิตเนี่ยเป็นเทรนเนอร์นะครับเขาในแข็งแกร่งฟอร์มหลังก็แพ้รูดมหาราชนะครับแพ้ สามสี่ ไฟติดนะครับอดีตก็เคยเป็นแชมป์รุ่นร้อยปอนด์อ้อมน้อย ตอนที่มาชกใหม่ๆเนี่ยโอ้โหสิบกว่าไฟเนี่ยดาวรุ่งฟอร์มสดไม่เคยแพ้ใครนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าสิงห์บุดร แพ้คะแนนเจ้าประตักเพชรแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าเพชรทวีนะครับ ต่อยอยู่ที่หนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ วันนี้ปล่อยหนักขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับเมื่อเช้าลดอยู่ ศูนย์จุดแปด ส่วนสิงห์ดมทองโชคทวีออยนะครับเจ้า หรือเจ้าเลิศชัยเอราวัณ ซ้อมอยู่ที่จักรยานมวยไทยนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกสามคอปเตอร์ที่เบมยิม แล้วก็มีชนะคะแนนเจ้าชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง ชนะนอกยกสี่สายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรนะครับแล้วก็มาชนะนอกบินลาดินแสงมรกตกับวันนั้นบินลาดินมาแทน ขึ้นมาก็โดนถล่มภายนอกไปนะครับ ตัวนี้ฝีมือดีนะครับอาวุธคมหนักแรงทุกลูกครับไม่ใช่ประเภทโป้งผิดบัญชี แต่เป็นมวยที่มีวิทย์เป็นมวยที่มีอาวุธคมกริบแข็งแกร่งหนักแรง รุ่นนั้นมักได้ตลอดเช่นกันแต่วันนี้นะครับทั้งคู่ในลดอยู่ ศูนย์จุดแปด ส่วนตัวผมไม่อยากให้ลงทุนลองไปที่วัชรพลสิงห์มาวิน รุ่นน้องเขาในแข็งแกร่งวันนี้ได้เปรียบรูปร่างนิดนึงนะครับเดินจับเดินตี สิงห์ดมทองจะชนะมวยรุ่นน้องจากสิงห์มาวินไม่ได้ง่ายๆครับเรทเปิดมาอยู่ที่สิงห์โดมทองเป็นต่อที่ สิบเอ็ดแปด ส่วนตัวผมนะครับอยากให้ลงทุนลองไปที่วัชรพลสิงห์มาวินเดินจับเดินตีเบียดผ่านท้ายๆนะครับ รองไปที่วัชรพลสิงห์มาวินครับและคู่สุดท้ายของรายการนะครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย วันนี้พบกับทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือเจ้าเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์ที่หนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เพชรชุมพรเนี่ยมาแทนนะครับเป็นมวยมาแทนเจ้า หนึ่งแสนวอเสนสิริ สิงห์วิเศษเนี่ยเมื่อเช้ามาลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ครับตีนซ้ายหนักแรง ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับเป็นมวยในรายการเรทเปิดมาเป็นต่อที่สามสอง ส่วนเพชรชุมพรหรือเจ้าเพชรบางเบิดนะครับต่อสุรัตน์ตัวนี้ก็ตีนขวาหนักแรงแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างครับการที่ซ้อมเป็นรอง วันนี้เรทเปิดมาเป็นต่อที่สามสองครับสิงห์วิเศษ ตีนซ้ายหนักแรงฝีมือดีการเตรียมตัวดีได้รูปร่างสูงใหญ่กว่า เรทเปิดสามสองนี่เข้าไปก่อนเลยนะครับยังไงราคาไหลค่อยตัวบังทุนเอานะครับผมชอบไปที่สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับมวยคู่สุดท้ายของรายการ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องรอง เจ้าพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทยไฟนี้กลับมาเข้าค่ายนะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติกำธร ซ้อมที่นี่มวยไทยรูปร่างสูงใหญ่ขึ้น ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับตัวนี้มีอนาคตหลานชายของเจ้า นพรัตน์เกียรติกำธรครับส่วนคู่ที่สองนั้นผมอยากลงทุนลงไปที่ปออุทัยออาคม ไฟนี้ มาซ้อมอยู่ที่มีนาโยธินนะครับลดน้ำหนักอยู่สองปอนด์ครึ่งนะครับสองปอนด์ครึ่งกิโลเศษเจอกับนุ่มมวยรุ่นน้องคือสองฝั่งโขงเดชเปิดมาสองฝั่งโขงไปต่อ สองหนึ่ง ครับหน้าลงทุนรองไปที่ปออุทัยต้นๆรุ้นนับน็อกได้ครับลงทุนน้อยได้เยอะ ส่วนคู่ที่สามนั้นผมอยากให้ลงทุนลงไปที่วัชรพลสิงห์มาวิน ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับเดินจับเดินตี ป้องกันหมัดกันศอกดีๆนะครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น ท้ายๆจับตีเบียดผ่านได้ครับ ลงทุนลองไปที่วัชรพลสิงห์มาวิน และคู่สุดท้ายรายการครับผมชอบไปที่สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย สูงยาวใหญ่กว่าตีนซ้ายหนักแรงการฟิตซ้อมดีเตรียมตัวดีเป็นมวยในรายการ วันนี้เจอกับเพชรชุมพรหรือเจ้าเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์ ดีกว่าทุกอย่างครับเดชเปิดมาเป็นต่อที่สามสองเข้าไปก่อนเลยครับได้เปรียบราคามีโอกาสไหลถ้าแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายๆ ถึงช่วงนั้นก็ออกตัวบังทุนเรียบร้อยนะครับผมให้วิธีสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย ที่เด็ดวันนี้นะครับผมให้วิธีพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทย แล้วก็ที่เด็ดรองอีกตัวนะครับวัชรพล สิงห์มาวิน วันนี้เป็นมวยที่น่ารองนะครับแล้วก็แฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นมวยลายพักยกระบบออโต้ระบบอัตโนมัตินะครับรวดเร็วทันใจเข้าไปสมัครได้ฟรีนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปสมัครฟรีนะครับย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปดู ส่วนดีๆของตรงนี้ เพื่อนำไป ใช้ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน แอท พี เค สองสี่ ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ